ดกมากค่ะ Cherry Cherry นะคะ อันนี้ผล Cherry ก็เป็นขึ้นอยู่ตามป่าเนี่ยเป็นลูกสดๆเขาเลยค่ะ สามารถทานได้เลยนะคะ ดกมาก นกเขาจะมากินเนี่ยค่ะ ว่าดกมากเลยค่ะ นี่คือผล Cherry นะ อันนี้มันเป็น Cherry ที่อยู่ตามป่าเนาะ แต่ว่าก็ทานได้ โอ้ดกมากเลยค่ะ นี่คือผล Cherry นะคะ เขายังสุกไม่เต็มที่เท่าไหร่ ดกมาก แต่นกเขาจะมากิน ถ้าเราไม่มองดีๆจะไม่เห็นนะ จะอยู่ตามกิ่งอย่างเงี้ยค่ะ ซูมให้เห็นเนาะ เนี่ยค่ะ ดก เยอะมาก เนี่ยจะเป็นประมาณเนี้ย นี่ก็เป็นผล Cherry ป่านะคะ เขาจะขึ้นเองเขาพอถึงฤดูกาลประมาณเดือนนี่แหละค่ะเดือนมิถุนา เขาก็จะออกผลประมาณนี้ แต่ก็กินได้ดกมากค่ะ ตามฤดูกาลของเขาจะออกประมาณเดือนนี้แหละค่ะแล้วก็นกก็จะชอบมากินแต่จริงๆแล้วก็กินได้ ลูกจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ถ้าขายตามตลาดนะลูกจะใหญ่อันนี้จะเป็นผลเล็กๆแต่บางต้นก็ใหญ่อยู่ค่ะ จะสด มาก โอเคค่ะวันนี้ล่ำลากันไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ